เคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราดูเมนูอาหารไทย หรือสั่งอาหารตามสั่งเนี่ย ทำไมเอ่อเกือบทุกครั้งเลย ต้องเจอพริก ไม่ว่าจะเป็นส่วนประกอบหลัก หรืออย่างน้อยก็เป็นเครื่องเคียงตลอดเลย คือแน่นอนเรานึกถึงรสเผ็ดร้อน สีสันสวยๆ อะไรอย่างนี้ แต่เคยเอะใจไหมครับว่า เอ๊ะมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า คือจากข้อมูลที่เราไปค้นๆมาเนี่ย เอ่อเหมือนมีความลับซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ในพริกเม็ดเล็ก ๆ เนี่ย วันนี้เราเลยจะมาคุยกันให้ลึกไปเลยครับ เรื่องพริกเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องเผ็ดๆนะครับ แต่จะไปดูว่าเอ่อภูมิปัญญาไทยสมัยก่อนเขามองพริกยังไง แล้ววิทยาศาสตร์สมัยใหม่ล่ะ เข้ามาช่วยยืนยันหรืออธิบายอะไรได้บ้าง โดยเฉพาะเรื่องประโยชน์ต่อสุขภาพที่แบบบางอย่างอาจจะทำให้เราว้าวเลยก็ได้นะครับ
ทำอาหารเราเลย แล้วก็เป็นความรู้สุขภาพที่เอ่อสืบทอดกันมานาน มีร่องรอยชัดเจนนะคะ ทั้งในตำรับยาแผนไทยโบราณเลย แล้วที่น่าตื่นเต้นคือ เดี๋ยวนี้มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เยอะมาก ที่เริ่มมาศึกษามาอธิบายคุณประโยชน์ของพริกแบบชัดเจนขึ้นเป็นรูปธรรมมากขึ้นค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมากลั่นเอาแก่นสำคัญจากข้อมูลที่เรามีกันว่า จริง ๆ แล้วพริกเนี่ยมีคุณค่าอะไรบ้าง ทำไมถึงสำคัญกับวิถีชีวิตเรากับสุขภาพเรา และจะกินยังไงให้ได้ประโยชน์ที่สุด เอ่อเรามาเริ่มจากมุมมองดั้งเดิมกันก่อนดีไหมครับ ถ้าพูดถึงภูมิปัญญาไทยอย่างตำรับยาแผนโบราณเนี่ยเขาใช้ประโยชน์จากพริกยังไงบ้างครับ เท่าที่ผมพอรู้มาบ้างคือ มันเกี่ยวกับเรื่องช่วยย่อย แก้ท้องอืด ท้องเฟ้ออะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ เหมือนเป็นยาประจำบ้านเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ในตำรายาไทยเนี่ยพริกถือเป็นสมุนไพรรสร้อนนะคะสรรพคุณเด่นๆเลยก็คือ ขับลม แก้จุกเสียด แน่นเฟ้อ แล้วก็ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด แล้วก็เชื่อว่าช่วยให้เจริญอาหารด้วยค่ะ คือคนสมัยก่อนเขาสังเกตจากประสบการณ์ตรงเลยว่า พอกินอาหารที่มันมีรสเผ็ดนิดๆแล้วรู้สึกสบายท้องขึ้น ย่อยดีขึ้น ซึ่งมันก็น่าทึ่งนะคะ เพราะสิ่งที่คนโบราณสังเกตเห็นเนี่ยแหละ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็เริ่มมายืนยันแล้วค่ะ จุดที่เชื่อมกันสำคัญเลยก็คือ สารที่ชื่อแคปไซซินค่ะแคปซีแคปไซซินที่เราคุ้นๆกัน สารตัวนี้ล่ะค่ะที่ให้ความเผ็ดร้อนในพริก แต่มันไม่ได้มีดีแค่เผ็ดนะคะ มันมีฤทธิ์ทางชีวภาพหลายอย่างที่น่าสนใจมาก มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยค่ะ ที่ชี้ว่าแคปไซซินเนี่ยช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร แล้วก็เอ่ออาจจะช่วยเพิ่มการบีบตัวของลำไส้ด้วย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับสรรพคุณเรื่องช่วยย่อยตามตำรับยาไทยเป๊ะเลยค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองคือความเชื่อโบราณกับวิทยาศาสตร์มาเจอกันตรงนี้พอดี แล้วนอกจากการช่วยย่อย มีงานวิจัยที่เจาะลึกเรื่องแคปไซซินในด้านอื่นอีกไหมครับ ที่แบบมันเชื่อมโยงกับประโยชน์สุขภาพที่เราอาจจะนึกไม่ถึง
มีค่ะ อีกเรื่องที่มักจะพูดถึงกันบ่อยๆ แล้วก็มีงานวิจัยรองรับพอสมควรเลย ก็คือเรื่องช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานของร่างกายค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่า metabolism
อืม
มีการศึกษาที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งนะคะเอ่อตีพิมพ์ในวารสาร American Journal of Clinical Nutrition นานแล้วเหมือนกันปี สองพันสิบห้า เขาพบว่าการบริโภคแคปไซซินเนี่ยสามารถเพิ่มการใช้พลังงานของร่างกายได้ แล้วก็ส่งเสริมการเผาผลาญไขมันได้เอ่อเล็กน้อยนะคะ คือกลไกมันค่อนข้างซับซ้อนค่ะ แต่ส่วนหนึ่งมันไปเกี่ยวข้องกับการกระตุ้นระบบประสาท sympathetic
sympathetic
nervous system
อืม
ซึ่งมันไปเพิ่มอุณหภูมิร่างกาย หรือเกิดกระบวนการที่เรียกว่า thermogenesis
เออ
ทำให้ร่างกายต้องใช้พลังงานเยอะขึ้น
โอ้โห ฟังดูเหมือนพริกช่วยเปิดสวิตช์เผาผลาญในตัวเราได้เลยนะเนี่ย ถึงจะเล็กน้อยก็เถอะครับ แต่มันก็น่าสนใจมากนะ ที่สารในอาหารมันมีผลแบบนี้ได้จริง ๆ แล้วนอกจากแคปไซซิน พริกนี่ยังมีอะไรซ่อนไว้อีกไหมครับ ผมเห็นในข้อมูลพูดถึงเรื่องวิตามินซีเยอะเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ อันนั้นเป็นอีกขุมทรัพย์หนึ่งเลย โดยเฉพาะในพริกสดนะคะ พริกหลายชนิดเลยค่ะ โดยเฉพาะพริกชี้ฟ้า พริกหวาน หรือแม้แต่พริกขี้หนูสดๆ เนี่ย ถือเป็นแหล่งวิตามินซีที่ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งวิตามินซีเนี่ยสำคัญมากร่างกายเราขาดไม่ได้เลย มีบทบาทสำคัญในระบบภูมิคุ้มกัน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องเซลล์ แล้วก็ยังจำเป็นต่อการสร้างคอลลาเจนด้วยค่ะ
นี่ไง ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก เพราะเรามักจะนึกถึงพวกผลไม้รสเปรี้ยว เวลาพูดถึงวิตามินซี ส้ม มะนาวอะไรแบบนี้ ไม่ค่อยมีใครนึกว่าในพริกเผ็ดๆเนี่ยก็มีสูงเหมือนกัน แสดงว่าการกินพริกก็เหมือนได้เกราะป้องกันธรรมชาติด้วยในตัวเลยสิครับ ทีนี้พอเราเห็นทั้งมุมมองดั้งเดิม ทั้งข้อมูลวิทยาศาสตร์แล้ว ลองมาเจาะลึกประโยชน์เด่นๆ ที่พริกมีต่อสุขภาพกันดีกว่าครับ เอาเรื่องที่คนสนใจกันเยอะๆก่อนเลย อย่างเรื่องควบคุมน้ำหนักที่เมื่อกี้เราแตะไปนิดหนึ่งเรื่องแคปไซซินช่วยเผาผลาญ
ค่ะ เรื่องควบคุมน้ำหนักนี่มันมีความเชื่อมโยงอยู่จริงนะคะ แต่ต้องทำความเข้าใจให้ถูกนิดนึง อย่างที่บอกค่ะว่าแคปไซซินช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้บ้าง แต่อืม มันไม่ใช่ยาวิเศษนะคะ แบบว่ากินแล้วผอมเลย ผลที่ได้อาจจะเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ต้องทำร่วมกับการคุมอาหารออกกำลังกายด้วย นอกจากนี้ก็มีงานวิจัยบางชิ้นนะคะ ที่ชี้ว่าแคปไซซินอาจจะมีส่วนช่วยลดความอยากอาหาร หรือทำให้อิ่มเร็วขึ้นนิดหน่อย แต่กลไกตรงนี้ก็ยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อยืนยันค่ะ ดังนั้นควรมองว่าเป็นการเสริมมากกว่าจะเป็นตัวหลักในการลดน้ำหนักนะคะ
เวลาเป็นหวัดคัดจมูกเนี่ย พอได้ซดต้มยำเผ็ดๆร้อนๆ หรือกินอะไรเผ็ดๆเข้าไป รู้สึกว่าจมูกมันโล่งขึ้น หายใจสะดวกขึ้น อันนี้พริกช่วยได้จริงไหมครับ หรือเราคิดไปเอง
อันนี้ช่วยได้จริงค่ะ แล้วก็มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ คือความเผ็ดร้อนของแคปไซซินเนี่ย มันไปกระตุ้นเยื่อบุในโพรงจมูก แล้วก็ทางเดินหายใจ ทำให้เกิดการหลั่งสารคัดหลั่งที่มันใสๆเหลวๆมากขึ้น คล้ายๆ กับเวลาเราร้องไห้แล้วมีน้ำมูกใสนะคะ
อ๋อ ครับครับ
พอสารคัดหลั่งมันเหลวขึ้น มันก็จะช่วยชะล้างเชื้อโรค หรือสิ่งระคายเคืองออกไปได้ง่ายขึ้น แล้วก็ช่วยลดความข้นเหนียวของเสมหะทำให้เราขับเสมหะออกมาง่ายขึ้นด้วยค่ะ เนี่ยแหละค่ะเหตุผลว่าทำไมกินเผ็ดแล้วบางทีรู้สึกโล่งจมูก หรือมีน้ำมูกไหลออกมา
เป็นอย่างนี้นี่เองมิน่าล่ะถึงรู้สึกดีขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่คิดไปเอง ทีนี้ขยับไปดูเรื่องที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อย่างเรื่องสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดล่ะครับ ผมเห็นมีข้อมูลบางส่วนที่เชื่อมโยงการกินพริกกับเรื่องนี้ด้วย มันเป็นยังไงครับ
ประเด็นนี้ก็น่าสนใจค่ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังในการตีความนิดนึงนะคะ คือมีงานวิจัยเชิงสังเกตการณ์ observational study ขนาดใหญ่หลายชิ้นเลยค่ะ ที่เขาติดตามกลุ่มประชากรเป็นเวลานานๆ แล้วพบว่ากลุ่มคนที่บริโภคพริกเป็นประจำเนี่ย มีแนวโน้มที่จะมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตโดยรวม โดยเฉพาะจากโรคหัวใจและหลอดเลือด หรือโรคหลอดเลือดสมองต่ำกว่ากลุ่มคนที่ไม่ค่อยกินพริกนะคะ
โอ้ ฟังดูดีมากเลยนะครับ แต่คำว่าแนวโน้มกับงานวิจัยเชิงสังเกตการณ์เนี่ย มัน มันหมายความว่ายังไงนะครับ เราบอกได้เลยไหมว่ากินพริกแล้วดีต่อหัวใจ
เกิดโรคหัวใจน้อยลงก็จริง แต่เรายังฟันธงไว้ได้ร้อยเปอร์เซนต์ว่าพริกคือสาเหตุโดยตรงที่ทำให้สุขภาพหัวใจดีขึ้น เพราะมันอาจจะมีปัจจัยอื่น ๆ เข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะ เช่น คนที่กินพริกอาจจะเอ่อมีไลฟ์สไตล์โดยรวมที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าอยู่แล้ว เช่น อาจจะกินผักเยอะกว่า ออกกำลังกายมากกว่า หรืออาจจะมีปัจจัยทางพันธุกรรมบางอย่าง
อ๋อ ครับ
ดังนั้นแม้ข้อมูลจะน่าสนใจ แต่ก็ยังต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อยืนยันกลไกจริง ๆ ค่ะ ยังไม่ควรมองว่ากินพริกเยอะ ๆ แล้วจะทดแทนการดูแลสุขภาพด้านอื่น ๆ ได้หมดนะคะ
ชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับที่อธิบายให้เห็นภาพเลย คือเป็นข้อมูลที่น่าติดตาม แต่ยังต้องรอการยืนยันเพิ่ม กลับมาที่เรื่องที่เราค่อนข้างมั่นใจได้อย่างเรื่องวิตามินซีสูง ที่ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกัน อันนี้พอจะอธิบายกลไกเพิ่มได้ไหมครับว่ามันช่วยยังไง
ได้ค่ะ วิตามินซีมีบทบาทสำคัญหลายอย่างเลยในระบบภูมิคุ้มกัน อย่างแรกคือมันช่วยส่งเสริมการทำงานของเม็ดเลือดขาวหลายชนิดค่ะ โดยเฉพาะพวก phagocytes กับ T cells ซึ่งเป็นเซลล์ด่านหน้าที่ที่คอยดักจับทำลายเชื้อโรค นอกจากนั้นวิตามินซียังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ภูมิคุ้มกันพวกนี้จากความเสียหายด้วยทำให้เซลล์ทำงานได้เต็มที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น การได้รับวิตามินซีเพียงพอ ก็เลยอาจจะช่วยลดความรุนแรง ลดระยะเวลาการเป็นหวัด หรือช่วยให้ร่างกายพร้อมรับมือการติดเชื้อได้ดีขึ้นค่ะ
พอเข้าใจกลไกแล้วยิ่งเห็นความสำคัญเลยครับ แล้วมีอีกเรื่องที่ผมว่าน่าทึ่งมาก คือการเอาสารสกัดจากพริก ไปใช้บรรเทาอาการปวด มันดูย้อนแย้งนิดๆนะครับว่าไอ้สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแสบร้อนเนี่ย จะเอาไปแก้ปวดได้ยังไง
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นอีกศักยภาพที่น่าสนใจมาก ๆ ของแคปไซซินเลยค่ะ ปัจจุบันมีการนำแคปไซซินมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์อย่างแพร่หลายเลยนะคะ โดยเฉพาะในรูปแบบยาใช้ภายนอก เช่น ครีม เจล หรือแผ่นแปะสำหรับทาหรือแปะผิวหนังเพื่อบรรเทาอาการปวดเฉพาะที่ เช่น ปวดข้อจากข้อเสื่อม ปวดกล้ามเนื้อ หรือปวดปลายประสาทจากงูสวัดหรือเบาหวานนะคะ
แล้วมันทำงานยังไงครับทำไมทาแล้วถึงหายปวดได้
กลไกหลักๆนะคะ คือเมื่อเราทาแคปไซซินลงบนผิวหนังในความเข้มข้นที่เหมาะสมเนี่ย มันจะไปจับกับตัวรับความรู้สึกปวดที่ปลายประสาท เขาเรียกว่า ที อาร์ พี วัน receptor ตอนแรกอาจจะรู้สึกร้อนๆ แสบๆ นิดนึง เพราะมันไปกระตุ้นตัวรับนี้ แต่พอใช้ต่อเนื่องหรือทิ้งไว้สักพัก แคปไซซินจะทำให้สารสื่อประสาทที่เกี่ยวกับความเจ็บปวด ที่เรียกว่า substance P นะคะ มันลดลงหรือหมดไปชั่วคราว พอสารสื่อประสาทนี้ลดลง การส่งสัญญาณความปวดจากบริเวณนั้นไปสมองก็น้อยลงด้วยค่ะทำให้เรารู้สึกปวดน้อยลงนั่นเองค่ะ เหมือนไปทำให้ปลายประสาทตรงนั้นมันชาต่อความปวดไปชั่วคราวนะคะ
อธิบายแบบนี้เห็นภาพเลยครับ ไม่ใช่เรื่องเวทมนต์อะไรเลย แต่เป็นนกลไกทางชีวเคมีที่น่าทึ่งมาก แสดงว่าพริกนี่ประโยชน์รอบด้านจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่ช่วยย่อยบรรเทาหวัด ไปจนถึงเรื่องเมตาบอลิซึม ภูมิคุ้มกัน แล้วก็การแพทย์ด้านบรรเทาปวด ทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะกินพริกยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุดและก็ปลอดภัยด้วยล่ะครับ เพราะรูปแบบการกินของคนไทยก็หลากหลายเหลือเกิน
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะรูปแบบการบริโภคก็มีผลต่อสารอาหาร สารสำคัญที่เราจะได้รับเหมือนกันค่ะ
อย่างแรกเลยที่นึกถึงก็คือพริกสดเลยครับ ที่เราใส่ในส้มตำน้ำพริก ยำ หรือโรยหน้าอาหารต่างๆ การกินแบบนี้น่าจะได้วิตามินซีเต็มๆเลยใช่ไหมครับ เพราะเหมือนเคยได้ยินว่าวิตามินซีมันสลายง่ายถ้าโดนความร้อน
ถูกต้องเลยค่ะ พริกสดเป็นแหล่งวิตามินซีที่ดีที่สุด เพราะวิตามินซีค่อนข้างไวต่อความร้อน แสง แล้วก็อากาศนะคะ การปรุงด้วยความร้อนนานๆ อาจทำให้วิตามินซีสลายไปได้พอสมควรเลย ดังนั้น การกินพริกสด หรือการปรุงแบบเร็วๆ ไม่ผ่านความร้อนนานๆ จะช่วยรักษาปริมาณวิตามินซีไว้ได้ดีที่สุดค่ะ
แล้วพริกแห้งล่ะครับ ที่เราเอามาทำพริกป่นใส่ในแกงหรือผัดต่างๆ แบบนี้ ประโยชน์จะต่างไปไหม
พริกแห้ง แม้ว่าวิตามินซีจะลดลงไปมากนะคะ ในกระบวนการตากแห้ง แต่ข้อดีคือสารแคปไซซิน ซึ่งทนความร้อนได้ดีกว่า จะยังคงอยู่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีความเข้มข้นสูงขึ้นด้วยซ้ำเมื่อเทียบต่อน้ำหนัก เพราะน้ำระเหยออกไปหมดแล้ว
อ๋อจริงด้วย
ค่ะ พริกแห้งจึงยังให้ความเผ็ดร้อน แล้วก็ประโยชน์ที่เกี่ยวกับแคปไซซินได้ดี แล้วข้อดีอีกอย่างก็คือเก็บได้นาน เอาไปใช้ปรุงอาหารได้หลากหลายค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือสดได้วิตามินซี แห้งอย่างได้แคปไซซิน แล้วก็เป็นเมนูยอดฮิตอย่างน้ำพริกล่ะครับ อันนี้น่าจะเป็นการรวมพลังเลยไหม
น้ำพริกนี่ถือเป็นสุดยอดภูมิปัญญาจริง ๆ ค่ะ เพราะไม่ใช่แค่พริกอย่างเดียว แต่เป็นการผสมผสานสมุนไพรอื่น ๆ เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ข่า กะปิ หรืออื่น ๆ อีก ซึ่งแต่ละอย่างก็มีสารอาหารมีคุณประโยชน์ของตัวเอง การกินน้ำพริกถ้วยเดียวก็เลยเหมือนได้รับสารอาหารที่หลากหลาย ทั้งจากพริก ทั้งจากเครื่องปรุงอื่น ๆ เป็นการผสมผสานทั้งรสชาติ คุณค่าทางโภชนาการ แล้วก็ภูมิปัญญาในการถนอมอาหารไว้ด้วยกันอย่างลงตัวเลยค่ะ
ฟังแล้วหิวเลยครับ แต่น้ำลายสอเลย แต่ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนสิ่งที่ต้องระวังคืออะไรครับเพราะดูเหมือนว่าถ้ากินมากไปก็น่าจะมีผลเสียเหมือนกัน
เผ็ดจัดเกินไปสำหรับร่างกายของแต่ละคน ก็อาจจะส่งผลเสียได้ ที่ชัดเจนที่สุดเลยคือการระคายเคืองต่อเยื่อบุต่างๆ ค่ะ ตั้งแต่ในปาก หลอดอาหาร ไปจนถึงกระเพาะลำไส้ ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอก ปวดท้อง ท้องเสีย หรือในคนที่มีปัญหาเดิมอยู่แล้ว เช่นโรคกระเพาะกรดไหลย้อน การกินเผ็ดจัดๆอาจจะไปกระตุ้นให้อาการกำเริบได้ง่ายขึ้นค่ะ
หมายความว่าเราต้องรู้จักประมาณตนเองใช่ไหมครับ ไม่มีปริมาณที่แบบตายตัวแต่ให้สังเกตร่างกายเราเป็นหลัก
ถูกต้องที่สุดค่ะ ระดับความทนทานต่อความเผ็ดของแต่ละคนไม่เท่ากันจริง ๆ ค่ะ ขึ้นอยู่กับความคุ้นเคย สภาพร่างกายณตอนนั้นด้วย สิ่งสำคัญคือฟังเสียงร่างกายตัวเองค่ะ เริ่มจากน้อยๆ ก่อน ค่อยๆ ปรับเพิ่มถ้ายังรู้สึกโอเคสบายดี แต่ถ้าเริ่มมีอาการไม่สบายท้อง แสบร้อนหรือรู้สึกไม่ดี ก็ควรลดปริมาณลงหรือหลีกเลี่ยงไปก่อน หลักการคือบริโภคเพื่อให้ได้ประโยชน์โดยไม่ก่อให้เกิดโทษค่ะ ความสมดุลคือสิ่งสำคัญที่สุด
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับ เรื่องความสมดุลนี่ใช้ได้กับทุกอย่างจริง ๆ ลองคิดตามดูนะครับว่า ปกติแล้วเรากินพริกในรูปแบบไหน ความเผ็ดระดับไหน ประโยชน์ข้อไหน ที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เออ ใช่เลย เกี่ยวกับเราเป็นพิเศษ หรือมีข้อไหนที่เราอาจจะต้องระวังมากขึ้น การได้ข้อมูลแบบนี้มันช่วยให้เรากินอย่างเข้าใจมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ การได้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างภูมิปัญญาที่สั่งสมมาจากการสังเกต การลองใช้จริงของคนรุ่นก่อน กับองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เข้ามาอธิบายกลไกได้ชัดเจนขึ้น มันทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งใกล้ตัวอย่างพริก ได้ลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ความเชื่อหรือแค่รสชาติอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่มีหลักฐานสนับสนุนถึงคุณประโยชน์จริง ๆ รอให้เรานำไปปรับใช้อย่างเหมาะสมค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงสำหรับผมนะ มันหมายความว่า พริกไม่ได้เป็นแค่ตัวชูรสชาติเผ็ดร้อนในอาหาร แต่เป็นเหมือนแคปซูลสุขภาพจากธรรมชาติเลย เป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่เราเข้าถึงได้ง่ายมากๆ มันอาจจะซ่อนตัวอยู่ในจานโปรดของเรา หรืออยู่ในครัวของเรามาตลอด โดยที่เราอาจไม่เคยรู้ถึงศักยภาพที่แท้จริงของมันเลยก็ได้ สิ่งดีๆ เพื่อสุขภาพ บางทีมันก็อยู่ใกล้กว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การเลือกบริโภคพริกอย่างชาญฉลาด รู้จักประมาณตนเอง เลือกรูปแบบที่เหมาะสม อาจจะเป็นวิธีง่ายๆ ในชีวิตประจำวันที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพได้ โดยใช้ประโยชน์จากวัตถุดิบพื้นบ้านที่เราคุ้นเคย เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม และหาได้ไม่ยากเลยค่ะ
ก่อนจะจบการคุยเรื่องพริกกันในวันนี้ ผมอยากจะชวนให้ลองคิดต่อยอดกันดูครับว่า นอกจากพริกแล้วเนี่ย ยังมีวัตถุดิบหรือสมุนไพรอื่น ๆ ในครัวไทยเราอีกไหม ที่เราอาจจะคุ้นเคยกับมันแค่ผิวเผิน แค่ในฐานะเครื่องปรุง แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะมีเรื่องราว มีภูมิปัญญา หรือมีคุณประโยชน์ที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ รอให้เรากลับไปทำความรู้จัก หรือสำรวจให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น บางทีการมองครัวของเราในมุมใหม่ อาจจะเปิดโลกทัศน์ด้านสุขภาพการกินอยู่ของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยก็ได้นะครับ ลองเก็บไปคิดเป็นการบ้านกันดูครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ